รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด กลุ่ม ปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้นะคะจอยค่ะทำตามเทรนนะคะนั่นก็คือในเรื่องของต้นไม้ด่างค่ะหรือว่าไม้ด่างค่ะไม้ด่างคืออะไรและทำไมเขาถึงฮิตกันและก็สามารถที่จะสร้างเป็นธุรกิจให้กับคุณได้ด้วยละค่ะเคยได้ยินมาว่าใบหนึ่งเนี่ยขายได้ถึง150,000เลยละค่ะโอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะและวิธีการจะต้องทำอย่างไรถ้าเกิดใครสนใจทำเป็นธุรกิจได้ไหมวันนี้มีคำตอบให้ค่ะตามจอยไปเลยค่ะพบกับคุณเบิร์ตข้างในค่ะไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีคร
คุณเบิร์ตัค่ะ
บ สวัสดีคร
โอเคัค่ะโอ้โหวันนี้มาบุกบ้านเลยนะคะ
บ ครับยินดีครับ
ค่ะ มาเยอะมากค่ะ
ก็นิดนึงฮะ
นิดนึงค่ะ
<laughs> ไม่ได้เยอะ
แต่ว่าณวันนี้เรียกตัวเองได้ว่าเป็นคนแบบขายไม้ด่างเต็มตัวแล้วล่ะ
สามารถเรียกได้เต็มตัวไหมก็คิดว่าเรียกได้นะฮะเพราะว่า
เป็นอาชีพของเราแล้ว
เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
อืม
เลยฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นพนักงานต้อนรับอยู่แล้วก็อาชีพเสริมก็คือมีการทำพวกไม้ด่างขาย
อาชีพเสริมซึ่งกำลังเป็นอาชีพหลักด้วยเหมือนกันถูกไหมคะ
อาชีพเสริม ถูกต้องฮะใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรียกว่ารายได้เกือบทั้งหมดก็คือจากตัวนี้เลย
ใช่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 พอเมื่อเมษาปีที่แล้วเราไม่มีบินอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่มีรายได้จากการบินก็คือ
อืม
แล้วก็ลองมาหลายอย่างครับสุดท้ายก็มาจบที่การทำไม้ด่างซึ่งก็อยากจะบอกว่าการขายไม้ด่างเนี่ยมันสามารถทำให้มีรายได้มากกว่าอาชีพหลักแล้วตอนนี้
อืม อ่า
ครับ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรียกว่ามันกำลังเป็นกระแส
ใช่ครับราคาหลักพันหลักหมื่นตอนนี้เกือบเกือบหลักแสนแล้วฮะครับ
เยอะแยะมากมายเลย โอ้ อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงนิยมกันน่ะเพราะอะไร
อืม เขามีมาเป็นสิบสิบปีละในพี่ๆในวงการที่เขาเล่นไม้ด่างนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆที่มาบูมก็คือจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงโควิดช่วงที่คนอยู่บ้านแล้วก็บางคนหารายได้เสริมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางไม่ใช่แค่บ้านเรานะที่เขาเล่น
อืม อ๋อ เออ อืม อืม
ทางเพื่อนบ้านเขาเราก็เล่นเอเชียฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยฮะ
ฝั่งยุโรปด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับตอนนี้คือแทบทุกประเทศเลยอ่ะเขาเล่นพวกไม้ด่างกัน
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มีปริมาณการส่งออกเป็นค่อนข้างเยอะเลยฮะ
เรื่องราคาเขาอะคะราคาถูกสุดราคาแพงสุดแบบที่เคยแบบได้ยินมา
คือจริงๆแล้วปัจจัยของเรื่องราคาไม้คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าต้นนี้จะต้องราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้
มันไม่มีอะไร fix เนี่ยที่แน่นอน
ถูกต้องถูกต้องครับ
ขึ้นอยู่กับความพอใจเหรอคะ
ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายแล้วก็ราคาตลาดณตอนนั้นว่าเขาประมาณซื้อขายกันประมาณเท่าไหร่
อ๋อ อย่างที่บอกคือต้นไม้แต่ละต้นเราไม่สามารถที่จะแบบเหมือนมีการ fix ราคาที่แน่นอนได้
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ก็ต้องดูว่าต้นนั้นเนี่ยมันเป็นต้นที่เขาหายากหรือเปล่าเขามีจำนวนหรือเปล่าหรือว่าถ้าต้นไม้ต้นไหนหายากทำยากการเจริญเติบโตเขาช้า
อืม อ่า อ่า
ราคาก็จะพุ่งสูงแล้วก็เป็นที่นิยมในตลาดครับ
โอเคอันดับหนึ่งราคาล่ะคะสูงต่ำ
อ่า
ถูกสุดหรือแพงสุดเลย
จริงๆราคาอิงตามตลาดตอนนี้ที่เขาค้าขายกันใช่ไหมฮะถ้าเป็นกลุ่มของพวก
อือฮึอือฮึ
Strawberry Shake ตัวนี้นะครับหรือ Philodendron Red Emerald Variegated ตัวเนี้ยเขาขายกันอยู่ที่ใบละ
ค่ะ
8,000 ถึง 10,000 บาท
ใบละ
ใช่
ใบนะไม่ใช่
ใบเดียวนะฮะใบเดียว
ไม่ใช่ทั้งกระถางนะอื
ใช่ใช่อืม
มอันนั้นคืออันดับหนึ่งอันดับสองค่ะ
อันดับ2ก็คือผมให้เป็นตัวเจ้า ไวโอลินด่างแล้วกันครับ
อ่า
ราคาถ้าเป็นตัวเจ้าไวโอลินนะฮะ
โอ้ยอยากซื้อไปไว้ที่บ้านเขาสวย
มันประมาณราคาใบละ20,000ถึง 25,000แต่จริงๆต้นนี้นะครับ
อุ้ยตายแล้ว
ปกติแล้วก่อนโควิดเนี่ยมันประมาณราคาใบละพัน
นะ
ใช่
และอันดับสามของเราที่แบบว่าอ๋อนิยมอะไร
ครับก็เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้เลยครับ
ไหน อ๋อ
นี่ตัวนี้เลยฮะ
อุ้ยใบก็แปลกๆเนาะ มันยังไง
ใช่ ใบเขาจะเหมือนเครื่องบินไหมครับ
เออ
ใช่คือต้นนี้คนจีนจะเรียกเขาว่าตัวจินเฟจีฮะ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคนจีนชอบมากมีเท่าไหร่รับหมดแล้วก็ราคาขึ้นมาเรื่อยเลยครับ2,000
เออ
2,500 3,000แต่ก่อนคือราคาหลักร้อยครับ
อ๋อ นี่มันสวนกระแสไปหมดเลยนะคุณ
ราคาถูกต้องครับแต่ก่อนคือราคาแค่200-300เอง
อ่า
ใช่แต่พอโควิดเข้ามาปุ๊บคนอยู่บ้านกระแสการเล่นต้นไม้เริ่มเยอะขึ้นประเทศเพื่อนบ้านเริ่มเข้ามากวาด
อืม
ต้นไม้พวกนี้ไปค่อนข้างเยอะมากใช่
เนาะ ก็คือประเทศเพื่อนบ้านเขาก็อยู่ในแต่บ้านเหมือนกันเขาก็เลยเล่นต้นไม้แบบนี้เหมือนกันเอาแล้วประเทศเพื่อนบ้านเขาไม่มีแบบด่างอย่างนี้ต้นไม้ด่าง
ใช่เขาก็เล่นเหมือนกันใช่ คือเขามีแต่เขามีค่อนข้าง
ไม่กี่สายพันธุ์อย่างนี้
อาจจะไม่กี่สายพันธุ์ด้วยแล้วก็ราคาแพงด้วย
อ๋อ
ใช่
วันหนึ่งแบบขายต่ำสุดต่ำสุดนะ
ครับ
ของคุณเบิร์ตเท่าไหร่ แล้วถ้าแบบสูงสุดเลยที่แบบโอ้โหฉันก็ไม่เคย ไม่คิดว่าจะขายได้ขนาดนี้
ครับก็ถ้าเป็นวันหนึ่งต่ำๆเลยฮะก็คือ let's say ว่าวันละหมื่น
อืมเนาะ
ใช่
ก็ได้นะ
ก็ได้ครับเคยขายสูงสุดได้ ประมาณ300,000 บาท
ต้นไม้ด่างในตลาดตอนนี้ถือว่าสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าค่ะ คุณเบิร์ตจะพาจอยไปดูวิธีการเพิ่มมูลค่าของต้นไม้ด่างให้มากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะค่ะ พบกันนะคะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
ย้ายมาทางด้านนี้นะคะ เรียกว่าโอ้โหก็มีต้นเล็กต้นน้อยนะเมื่อกี้เราเห็นต้นใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างต้นเล็กๆของเราเนี่ยครับเราจะ ตอนนี้คือเรากำลังอนุบาลเขาอยู่
อ๋ออย่างนี้ขายได้ไหมหรือว่า
ใช่ครับ คือจริงๆสามารถขายตั้งแต่ต้นเล็กเลย
อืม
อย่างถ้าต้นเล็กๆเนี้ยราคาก็จะเริ่มหลักพัน ใช่ครับแต่ถ้าฟอร์มใช่แต่ถ้าฟอร์มเขาใหญ่ขึ้นมาราคาก็จะตามฟอร์มเลยฮะเมื่อเดือนที่แล้วขายไปเกือบ500ต้นแล้วอะครับ
อืมก็ยังพอแบบเออ เหรอเจ้าเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ่ะเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดคุณเลี้ยงแล้วเขาจะโตขนาดประมาณ
เดี๋ยวเอาให้ดูฮะพอเขาโตขึ้นมาปุ๊บฟอร์มเขาก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อนี่คือโตเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่ คือจริงๆมันจะเลื้อยมันสามารถเลื้อยเป็นฟอร์มสูงๆได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างล่าสุดที่มีการประมูลเสนอราคากัน ก็คือต้นนี้นะฮะ เป็นสูงๆประมาณนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือปิดประมูลไปที่ 99,999 บาท
โอ้แปลว่าถ้าคุณซื้อไปหนึ่งต้นแล้วคุณเลี้ยงดี
ใช่
คุณอาจจะได้ฟอร์มใหญ่สูง
ถูก
คุณอาจจะทำเงินจากตอนแรกต้นละ3,000กว่าบาท
ถูกต้อง
เป็น90,000
เป็น 90,000ก็เป็นได้
โอ้
ถูกต้องครับ
โหดีนะ พอได้เขาไปแล้วสมมติเราซื้อฟอร์มที่มันใหญ่หน่อยเพื่อที่จะไปทำรายได้ต่อ
ครับ
มันจะต้องมีการทำอีก
ถูกต้อง เขาเรียกว่าการทำไม้ชำ
ยากไหมคะ
ง่ายมากเลยครับ
อ่ะง่ายมากนี่เป็นสิ่งที่จะทำรายได้ให้กับคุณ
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณซื้อมาแล้ว20,000งี้
ถูกต้อง
มันอาจจะเพิ่มให้คุณก็ได้
ถูกต้องครับ
โอ มาตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีสำหรับคนที่คิดจะเอาไปทำอะไรได
ครับ ถูก้ต้องครับ
เช่นก็ถ้าเกิดซื้อมาแล้ว มีบางอย่างที่ต้องทำแบบนี้
ใช่
แต่บางตัวต้องเป็นแบบผ่านอแล้ว
ผ่านอใช่
อ่า
อย่างถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ก็คือตัวของฟิโลเดนดรอนเนี่ยฮะ
ค่ะ
คือถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเขาจะมีรากอากาศที่ยาวยื่นยาวออกมาละทีนี้เวลาที่เราจะขยายพันธุ์เราก็สามารถที่จะตัดตรงนี้ได้เลยใบใหม่ที่เขาจะออกมามันก็จะออกมาประมาณตรงนี้ตรงข้อ
ค่ะ ตรงนี้ อ๋อแต่จะไม่ออกตรงต้นเลย
ไม่ครับไม่อันดับแรกเราต้องดูว่าเขามีรากอากาศนะโอเคทีนี้เราก็จะดูว่าเวลาที่เราจะตัดเราจะตัดประมาณไหนคือเราจะพยายามไม่ตัดที่มันชิดกับตัวขอบมากครับเหตุผลเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าตัวโคนมันเน่าเราสามารถที่จะเล็มมันขึ้นไปได้อีก
โอเคค่ะ ค่ะ
ลองเริ่มกันเลย
อุ้ยตื่นเต้นเนาะอุ้ยไม่กล้า
ให้พิธีกร จัดการเลยฮะไม่เป็นไรครับตัดเลยครับ ตัดไปเลยไม่เป็นไร
<laughs> นี่เหรอคะ
ใช่
เอานะตรงนี้นะ
ตัดเลยแรงๆ โอเค เราได้ละ1ยอดหลังจากนั้นเราก็จะทาแผลทายาให้เขาฮะเราก็จะใช้นี่เลยครับใช้ปูนแดง
แล้วเนี่ยค่ะ
ทาตรงแผลเขาเลยฮะ
อันนี้ได้เหรอคะ
ใช่ แล้วทีนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที
เขาก็จะแบบไม่เน่าแล้วเหรอคะ
ใช่ก็คือเราก็จะเป็นเหมือนสมานแผลให้เขา
อ่า
ใช่ครับ
วิธีการต่อไป
วิธีการต่อไป
สมมติแห้งแล้ว
สมมุติว่าแห้งแล้วเราก็จะเอาต้นนี้เข้ามาอยู่ในนี้เลยฮะมาอยู่ในกระถาง
เห็นไหม
ได้ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราอาจจะ ลองกระถางก่อน
น่าลองค่ะโอเค
เราอาจจะใส่ตัวสตาโกจีครับเป็นยาเพื่อที่จะแบบว่า มีพวกแมลงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกันแมลงอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่กันแมลงใช่ทีนี้ เดี๋ยวเราสลับหน้าที่กันเดี๋ยวเบิร์ตจะให้พิธีกรเนี่ยเอากาบมะพร้าวมาลงนี่เดี๋ยวเบิร์ตถือให้โอเคครับ
โอเค กดไปได้นะ
ได้ครับแล้วก็เอาใส่ด้านข้างข้อดีของการใช้กระถางใสอย่างเงี้ยฮะถ้ามันรากเดินปุ๊บมันจะเป็นรากที่สีขาวๆ
อ๋อ
ที่จะเป็นเหมือนปุยนุ่นมันก็จะเดินอย่างเงี้ยครับบางทีเขาก็จะมาถึงจนถึงรากถึงข้างล่างเขาเลย
อ่า แปลว่านั้นสำเร็จแล้ว
แปลว่านั้นสำเร็จแล้วสามารถที่จะนำออกมาข้างนอกแล้วค่อยมาเปลี่ยนกระถาง อีกทีหนึ่งก็ได้
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะมีถุง
ก็คือเราหาถุงที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับให้พอดี
ที่แบบว่า คุม
คุมใช่ถูกต้องครับ
ต้นไม้เขาทั้งหมดใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใส่เข้ามาในถุงธรรมดาเลยถ้าเราไม่มีตัวห้องอบตู้อบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเบิร์ดรบกวนมัดเลยครับ
ค่ะ เรา
แน่นๆเลยครับ
ค่ะ
อาจจะมีแมลงไข่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคหลังจากนั้นเราก็จะเอามาวางไว้ตรงที่ร่มครับ
โอเค 20 วัน
20 วัน แล้วคือตอน 20 วันเราอาจจะมาเช็คดูรากใต้กระถางได้ฮะ
อืม
ว่า โอเคก็คือมันเป็นกระถางใสอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะมองดูด้วยตาเปล่าได้
โอ้ยดีเนาะกระถางใส่เนี่ย
ใช่ใช่ว่าเอ้ยโอเครากเขาเดินแล้วนะมีรากแบบวนแล้วเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ
ดีอ่ะ อ๋อ
เปิดถุงได้เลย
นี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มรายได้ให้กับต้นไม้ได้เป็นอีกเท่าตัวเลยล่ะค่ะ แต่กว่าคุณเบิร์ตจะรู้ลึกถึงวิธีการเพิ่มรายได้ให้กับไม้ด่างนั้นนะคะ คุณเบิร์ตต้องศึกษาอย่างจริงจังเลยล่ะค่ะ ไปพบกับเรื่องราวกันต่อนะคะในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
มาถึงช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วนะ ก็อย่างที่เคยบอกกันไว้ว่าคุณเบิร์ตคือเรียนมาทางด้านต้นไม้หรือว่าแบบสนใจต้นไม้มาก่อนเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
ยังงงตัวเองด้วยใช่ไหม
ยังงงตัวเองมากครับใช่ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเบิร์ดเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
<laughs> อืม
ตอนนี้บินมาแล้ว7 ปีครับก็เข้าสู่ปีที่8แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ มันน่าจะไม่มีเวลาอยู่แล้วที่จะดูเรื่องต้นไม้
ถูกต้องถูกต้องใช่
แต่พอเกิดสถานการณ์โควิด
โควิด
มันทำให้บินไม่ได้
ถูกต้องครับ
เราก็เลยต้องอยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วเราก็มองหาอาชีพเสริมนะครับก็คือจริงๆเราก็ทำมาหลายตัวมากเคยไปรับของมาขายที่สำเพ็ง
อืม
คือตอนแรกอะคิดว่าโควิดไม่นาน
อ่า
2 เดือน3 เดือน max สุดแต่พอหลังจากที่2 เดือนผ่านไปแล้ว3 เดือนผ่านไปแล้วสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้น
ตอนนั้นใจก็แบบไม่ดีเนาะ
จะไม่ดีแล้วฮะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเรายังมีค่าใช้จ่ายที่บ้านเรายังมี fixed cost อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอไม่ได้บินก็ไม่มีรายได้
อืม มันไม่มีรายได้
ใช่ครับมีกล่องแมสเราก็ขายผลไม้จากภาคใต้เรามีญาติแล้วญาติเราก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีมังคุดลังกอเขาเอาหมดอะไรอย่างเงี้ย
พยายามหาอะไร แต่ก็ถือว่าตอนนั้นโอเคไหมคะ
ผลไม้นู่นนั่นนี่
ก็
ตอนนั้นก็ได้ค่าข้าวในแต่ละวันอย่างเงี้ยฮะใช่แต่ก็ถามว่ามันจะ cover กับค่าใช้จ่ายทุกอย่างไหมก็คือไม่ใช่
ไม่อืม
เริ่มได้ยังไงก็คือเริ่มแรกจากญาตินี่แหละฮะส่งตัวเศรษฐีเงินหนามาให้แล้วก็มันเป็นไม้เขียวนะครับมันเป็นพุ่มแล้วทีนี้เราก็เอ้ยต้นอะไรอ่ะส่งมาให้เราเราเลยไปลอง
ค่ะ
search ในเน็ตดู เฮ้ยเขามีราคานะ
ตอนนั้นเท่าไหร่
เขาขายประมาณ100 กว่าบาท 150 120 อะไรเงี้ยแต่โชคดีที่ทางพี่สาวเนี่ยเขามีสวน
อ่า
เขาก็เลยแบบว่า ลองเอาไปขายไหมเราก็เลยบอกว่าเอ้ยได้เดี๋ยวเบิร์ตเอาขอเอามาทีละ10ต้นดูพอเอามา10ต้นเราลองโพสต์ขายดูเฮ้ยขายหมดตอนนั้นคือกำไรต้นละสมมติว่าต้นละ50บาท10ต้นก็500แล้วครับ ขายเป็น10เป็นร้อยเป็นพันต้น
เหรอ
ก่อนใช่ก่อนที่จะเข้ามาสู่วงการไม้ด่างเพื่อน ก็มีการชักชวนนั่นเอง
เห็นขายต้นไม้
เห็นขายต้นไม้ใช่แล้วก็บอกว่าเออเบิร์ต ลองมาขายไม้ด่างไหมตอนแรกก็แบบเราก็คิดว่าจะทำดีไหมเพราะว่าไม้มันก็ค่อนข้างแพงเราก็ลองถามเพื่อนดูว่าต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยราคานี้เบิร์ตลองดูไหมอย่างต้นตัว
อืมอืม
elbow อ่ะ คือตอนนั้นเพื่อนให้มา 6,500 บาทจากการที่เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับไม้ด่างเลยแล้วจะมาลงทุนทีเดียวตุ้มเลย
อืม
6,000 เนี่ยเราคิดว่ามันค่อนข้างสูงนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็มีการได้โพสต์ขาย ตอนนั้นคือจำได้ว่าอะโพสต์ขายสัก 9,500 แล้วกันสรุปว่ามีคนซื้อ
อ๋อเหรอ
เออใช่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอมันได้เร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือจาก 6,000 ขาย 9,500 กำไร 3,500 แล้วอะ
อ่า
เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะมันก็น่าจะมีทางมีเวของมันนะอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ๆแบบจากกำไรเราหลักสิบหลักร้อยอย่างเงี้ยมันมาเริ่มมากระโดดเป็นหลักพันละทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราแบบว่าลองเลี้ยงตัวอื่นดูนะลองตัดชำขยายเพิ่มมากขึ้นเราน่าจะทำกำไรจากตรงเนี้ยได้มากขึ้นด้วย
อืม ก็ใครที่จะกระโดดเข้ามาใครที่จะมาทำก็ต้องศึกษาด้วย
ครับ ศึกษาก่อน
มันไม่ได้หมายความว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่แล้วมันจะขึ้นตลอด
ใช่
ก็ไม่
ถูกต้อง
มันเป็นการเสี่ยงด้วย
คือเข้ามาก็ต้องดูว่าราคาเขาก่อนอันเนี้ยเป็นแบบไหน ไม่ใช่คุณเข้ามาแล้วคิดว่าเอ้ยราคานี้กระโดดแล้วไปซื้อเลยแล้วอาทิตย์ต่อมาก็คือเขา drop ละคุณก็
มันมีความเสี่ยงนะ
มันมีความเสี่ยงนะก็เหมือนถ้าเป็นภาษาหุ้นคือติดดอยอ่ะ
อืม
การทำธุรกิจใดๆนะคะ ควรที่จะศึกษาให้อย่างถี่ถ้วนค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น และเพิ่มความเข้าใจในตลาดของธุรกิจนั้นๆค่ะ จะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาโดยวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพผู้เลี้ยงสัตว์ประเวศร่วมกับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ซึ่งน้องๆนักศึกษาได้ผ่านการอบรมที่จัดขึ้นโดยธนาคารออมสิน ภายใต้โครงการเสริมสร้าง และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น เป็นการนำองค์ความรู้สมัยใหม่ มาบูรณาการกับภูมิปัญญาวิทยาการสมัยใหม่ และทรัพยากรท้องถิ่นครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์จากนมแพะ ที่เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ อยากให้พี่ชยาช่วยเล่าที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์จากนมแพะสักหน่อยครับ
ก็พอดีที่เราเลี้ยงแพะจำนวนมากนะหลังจากที่เหลือจะให้ลูกดื่มกินแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับนมแพะเราด้วย
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ครับสนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากนมแพะเหล่านี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็ดูใน Facebook ของใบมะฟาร์มครับ ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมากเลย
ครับ
ที่มาช่วยออกแบบ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของสติ๊กเกอร์ให้ทันยุคทันสมัย
แพ็กเกจ
แพ็กเกจต่างๆ
บรรจุภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยได้มาส่งเสริมในเรื่องนี้แล้วก็ยังช่วยเราในเรื่องของการตลาดพร้อมทั้งไปนำเสนอสถานที่ขายให้ด้วย
โอ
ทำให้ลูกค้า
้ ครับ
รู้จักผลิตภัณฑ์แบบมะมากขึ้น ครับ
และถ้าชุมชนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จึงปรับระยะเวลาในการจัดกิจกรรมเป็นวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 18 กันยายน 2564 และขยายเวลาการรับสมัครถึง 20 กรกฎาคม 2564 รายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ทาง www.dgt-diprom.com โทรศัพท์ 061-850-8957 อีเมล dgt.diprom@gmail.com
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม